ครับเช้านี้ไปให้อาหารปลาที่บ้านดีกว่าครับผม วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์สีแดงนะครับผม <laughs> อาหารปลาเดี๋ยวไปดูต้นผักกะแยงที่ปลูกไว้ก่อนครับ ผักกะแยงนานะครับผม ปลูกใส่ขันซามพลาสติกนะครับ งามนะครับ พอได้แกงใส่แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง งามอยู่เด้ครับ เราเอาต้นพันธุ์มันมาปลูกเอา มาชำเอา อ่ะ เดี๋ยวเตรียมอาหารปลาไปให้อาหารปลาอยู่โคกหนองนาก่อนนะครับ นี่เอาใส่ถังไว้ ปิดอย่างดีครับ ป้องกันหมา หมาก็มากินนะครับอาหารปลา เพราะมันทำมาจากปลาแห้งเนาะ ประมาณนี้พอครับ ปลาเฮาบ่หลายปานใด นี่ครับ บรรยากาศตัดหญ้าออกแล้วก็โล่งเตียนเลยครับอันนี้ ครับ สวนผมมา หมามาถ้าก็เว้า เฮาบ่มีหมาจักโตนะครับ แต่ว่ามีแต่หมาแถวบ้าน เนี่ย ถั่วฝักยาวผม หลังจากใช้ปุ๋ยสูตรพิเศษผมไปก็ไม่มีเพลี้ยแล้วครับ ไปโคกหนองนาผมก่อน ตัดหญ้าไปเมื่อวานก็ตัดกกไม้ไปนำครับผม ต้นบักนาวขาดจุดเลย พอได้ฮ่มแล้วครับ พะยูง ไปดูกิ่งอ่อนต้นนี้พี่ พะยูงต้นพี่ เริ่มใหญ่แล้ว มาแล้ว จมน้ำ ขุดขึ้นมาปลูกเทิงเรียบร้อยครับ ถ่ายตัวเย่เลย อ่ะ ให้อาหารปลาก่อน สีบ่หลายคือโรงเรียนนะครับ ปลาสีบ่หลายคืออยู่โรงเรียน แต่ว่าก็ นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ปลาดุก พอได้ยม ได้ชมโฉม เดี๋ยวปลาตะเพียนก็ขึ้นมานะ มาแล้วครับ ปลาตะเพียนขึ้นมาแล้ว ยังไม่โตนะครับ ซ้ำฮักก็ซ้ำ 2-3 นิ้วพี่น้อง พอได้เบิ่งแยง มีความสุข เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ ที่นครพนมของเรา โอ้ ปลาบึกก็ขึ้นแล้ว ตีน้ำมันตุ้มเลย ปลาดุกใหญ่นี่หัวชมพูนะ แม่ผมว่ามันแม่นปลาดุกบ่มันปลากดคังบ่พุ่นนะ มันบ่ดำนะเป็นชมพู น่าจะเป็นตัวผู้ครับบ่ออกไข่เลยนะ นะครับนี่หัวใหญ่ๆนี่ ปลาน้อยที่เอามาเลี้ยงใหม่ก็ขึ้นกินดีอยู่ครับ ฝูงปลาตะเพียน ชอบอย่างหนึ่งคือปลาตะเพียนมันมีความเร็วครับ มันเอาตัวรอดจากปลาใหญ่ได้ เลี้ยงแล้วบ่ค่อยโดนปลาใหญ่กิน เอาไปทำส้มปลาส้มได้นึ่งได้อร่อยเหมือนกันนะครับปลาตะเพียน อยู่เขื่อนป่าสักเนี่ยเขาทำปลาตะเพียนไร้ก้างย่าง ก็เอาแหนบดึงออกดึงออกดึงออกนะ เดี๋ยวไปให้ฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ อยู่ตามหญ้านะมันก็กินหญ้าน้ำครับ นะ ขึ้นมากินแล้ว <coughs> เนี่ยมาแล้วครับมาแล้ว เนี่ยปลาตัวเล็กที่ผมปล่อยใหม่ เราก็อยู่ตามพงหญ้าเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเห็นงูตัวหนึ่ง จัดการบ่ทัน แต่ว่ากินปลาตะเพียนบ่ค่อยทันนะครับตะเพียนมันเร็ว อันนี้ปลากระดีด้วยนะฝั่งนี้ เดี๋ยวครับ กล้วยหอมผมก็สุดยอดแล้วครับ ท่วมหัวแล้วครับใหญ่ไว้ขนาดหน้าฝนท่วมหัวแล้ว เดี๋ยวคงจะได้กินผลผลิต ปลาดุกตัวนี้มากินอยู่ใกล้ๆ ก็มีความสุขดีนะครับพี่น้อง ว่างๆก็ขุดไว้นะครับบ่อโคกหนองนาสระน้อยๆไว้หลังบ้าน ก็ได้เลี้ยงปลาไว้เบิ่งไว้กิน เป็นชีวิต slow life ง่ายๆครับผม ปลูกพวกข้าวพวกหยังไว้ให้มันปลากินฮาก เพราะปลาบางพวกมันอย่างปลาตะเพียนนี่มันกินพืชครับ นี่ครับดูปลาดุกตัวนี้ครับ มันคือปลากดคังนี่เลย สีออกชมพูครับผม บริยานคน <laughs> กินงาบงาบอยู่ ตะเพียนก็อีกจัก เขา มกรา กุมภานี่ก็ น่าจะพอปิ้งแล้วครับนี่ ตอนนี้ซ้ำ3 นิ้วแล้วยังพันมัน ต้อง ช่วงเขาไม่ปลามันนะในการ <coughs> ธันวามกราหนาหนาวนะครับ มีปลาปิ้งแล้ว ซิดเบ็ดเอา มือละตัวสองตัวนะครับ โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วปลาบึกขึ้นแล้ว ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ปลาใหญ่เริ่มขึ้นแล้วครับ เนี่ยปลาบึกนี่ตัวนี้ รุบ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 ขึ้นมาแล้ว ปลาดุกตัวนี้ กินขนาด เหมือนปลากดคังอะไรสักอย่างผมจำ อยู่ตัวสีชมพูเลย เฮาให้อาหารมันดีๆมันก็บ่กินกันครับ นั่นปลาบึกตัวนี้ เริ่มใหญ่แล้ว ตัวละ5-6 โลจังเอาขึ้นมาลาบ ว้าว ปลาบึกขึ้นนี่ละ บุ๊บ บุ๊บ อ๋อ ปลาสลิดตัวนี้ นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ กล้วยก็โตแล้วครับพี่น้อง ออกน่องออกหยังขึ้นมาหลายต้นแล้วนะครับ มีต้นเล็กเสริมขึ้นมาแล้ว คนละสองสามต้นละ ฝั่งนี้ก็มีตะเพียนนะครับ อยู่ในป่าหญ้า กินอาหาร ปลาเล็กปลาน้อย ถ้ามันออกลูกนี่ โอ้ สนั่นเลยตะเพียนนี่ คืออยู่โรงเรียนนี่หลายคักครับ ออกลูกเสริมขึ้นมา ดูแล้วมีความสุข นี่แหละมันหลายเนาะ ปุ๊บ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  แต่มันบ่มีต้นหญ้า อยู่โรงเรียนต้องเอาเข้าไปหว่านฮิมสระ ให้มันเกิดต้นหญ้าขึ้นมา ให้มันกินฮากกินหยัง หรือบ่ซั้นก็เอาจอกเอาแหนไปลอย แต่ว่าไอ้เนี่ย มันก็กินดีครับ ผักกระเฉด แต่ว่าถ้ามันบ่กินแล้วมันสิหก จับปลายาก ทางนี้คือบุบบุบบุบ ปลาบึกขึ้นอีกแล้วทางนี้ พริกกะสุกเต็มต้นนะครับพี่น้อง สนุกกินกับตำบักหุ่ง เอาไปทำอาหารได้ ยังบ่ได้เก็บครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะให้แฟนมาเก็บ โอ้ยครับ ปลาบึกผมตัวนี้ ตื่นผมเลย กินอาหาร ตะเพียนก็รู้สึกสิโตอ้วนดีครับ ถึงแต่ตัวยังไม่ใหญ่แต่ว่าอ้วน ถ้าส่ำฝ่ามือมื้อใดแล้ว โอ้ ได้การแล้วล่ะ ได้ความรู้เพิ่นว่าเลี้ยงแบบโคกหนองนานี่มันโตเร็วเพิ่นว่า ปลาใหญ่เร็ว แล้วมันมีหม่องให้มันเล่นพร้อมนะ ต้นหญ้าต้นหยังกินไปนำ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family ด้วยครับ ขอบคุณครับ